เอาข้างไหนดีคะ แตงโม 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 แตงโมรสโตรสหวานมาสาน ร้องเพลงแตงโมนะคะ อ่าเรื่องกินไว้ก่อนค่ะ มาค่ะสาวๆ วันนี้ จดมานะคะ ทริคดีๆจะมาบอกสาวๆนะคะ หนุ่มๆก็ หลับหูหลับตาก็แล้วกันนะคะ สาวๆเขาจะคุยกันนะคะ เริ่มแรกให้เขาเข้ามาจีบสาวๆนะคะ อย่างยายนี่ยายยายหาความรู้ให้อย่างเดียว ยายไม่หาแล้ว แต่ว่าจะบอกสาวๆนะคะ เอ่อ ทำยังไงนะคะ จะให้เขามาจีบค่ะ เพราะว่าทำไมเหรอคะ เพราะว่าเห็นเห็น เพื่อนในเฟซนะคะหรือ หรือบางคนที่แบบโหยหาอยู่อะค่ะ หมายถึงว่า เออโสดนะอะไรเงี้ย โพสโสดโปรดจีบอะไรประมาณนี้ <laughs> ทำไม แต่ละคนอ่าโพสโสดโปรดจีบนี่ แต่ละคนมีแต่คนหล่อๆสวยๆนะคะ ทำไมปล่อยให้ตัวเองว่างงั้นก็ไม่รู้เนาะ มาสร้างซ่ามีทริคให้นะคะ คนไหนที่ยังโสด อ่าเริ่มแรกทำให้เขาเข้ามาก่อนนะคะ อันนี้ อ่า งานเร่งเสร็จไปแล้วทีนี้ งาน งานบอกสาวๆนะคะ เดี๋ยวอันไหนก่อน อ่า สำหรับคนที่บอกว่าโพสต์โสดโปรดจีบอะไรประมาณเนี้ยโพสต์โสดนะอะไรประมาณเนี้ยนะ อันนี้คือ อ่า จะคุยแต่กับเรื่องผู้หญิงกับผู้หญิงด้วยกันนะคะแต่คุณผู้ชายจะฟังไว้ก็ ก็ยินดีค่ะ โอ้ย สำหรับอ่าสาวๆที่โพสต์โสดโปรดจีบอะค่ะที่แบบว่า ซังซ่าก็มองนะคะมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยที่แบบว่าโพสต์ทาง อ่าหน้าฟีดนะคะให้เห็นว่าโอ้โหมีแต่คนสวยๆนะคะสวยสวยมีแต่สวยๆ แต่ทีนี้ซังซ่าจะมาพูดในทริคที่ว่า เอ่อ อ่า ให้ผู้ชายเข้ามาหาแล้วพอมาหาแล้วทำยังไงจะให้เขาก้าวออกจากเราได้ยากอะค่ะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็แล้วแต่คู่ของคุณและเซนส์ของคุณนะคะว่าเขาชอบอะไรเราก็ปรับเปลี่ยนอีกทีนึงนะคะการใช้ชีวิตด้วยกันมันเป็นอะไรที่ ที่แบบ ต้องเรียนรู้กันไปทุกวันนะคะไม่ใช่ว่าจีบติดแล้วหยุดเลยไม่ใช่นะคะอย่างความสวยอย่างเงี้ยถ้า ถ้าคุณสวยก็ให้สวยไปนะคะพัฒนาความสวยไปอะไรประมาณนี้นะคะความรักก็เช่นกันถ้าเข้ามาติดแล้วก็ต้องให้เขาติดต่อๆไปนะคะ นะคะอย่างสมมุติว่าซังซ่าให้เขาหึงถาวรอย่างเงี้ย ก็หึงมาตั้งแต่อายุสิบหกเดี๋ยวนี้ก็สี่สิบสี่เป็ดสี่แปดแล้วก็ยังหึงนะคะเนี่ยก็คือการที่ ให้เขารักก็ให้เขารักตลอดไปนะคะไม่ใช่ว่าเข้ามาติดแล้วก็ให้เขาผละไปไม่ใช่นะคะเหมือนที่แบบ ที่เพื่อนที่อ่าโพสโสดโพสเป็นม่ายเป็นอ่าแม่เลี้ยงเดี่ยว single mom อะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะคะก็คือรักก็ขอให้เขารักตลอดนะคะ นะคะไม่ใช่ว่าให้เขาเข้ามาชิมแล้วก็ไปอย่างนั้นไม่ใช่นะคะอันนี้ อ่า อ่าจะมาบอกทริคดึงเข้ามาแล้วก็ทำยังไงให้เขาอยู่หมัดนะคะ อืมนะคะ จะบอกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ความดีกับความรักไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้อยู่โหมดเดียวกันนะคะความดีสำหรับพ่อแม่หรือคนมีพระคุณเท่านั้นค่ะแต่สำหรับ อ่าชีวิตคู่กับความรักเนี่ยคนละเลเวลเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะความรัก ก็จะเป็นคำว่าซื่อสัตย์มากกว่าแต่ความดีเราก็เราก็มีอะค่ะแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเราจะทำดีให้เขาเพื่อมารักตัวเองอะฝันเถอะค่ะ เพราะว่าความรักอะเห็นไหมคะที่เขาโพสต์ว่าเอ่อ เอ่อถ้าเขาจะรักยืนอยู่นิ่งๆเขาก็รักเนี่ยค่ะอันนี้ใช้ได้ค่ะอันเนี้ยซังซ่า confirm เลยนะคะหน้าไม่ล้างเขาก็หอมค่ะอันนี้คือเรื่องจริง เชื่อไว้นะคะคุณสาวๆอย่าทำดีเพื่อให้เขามารักนะคะจงทำดีเพราะเราอยากทำให้เขา เฉยๆนะคะ อันนี้คือทริคก่อนที่จะเข้าเข้าเรื่องนะคะ อ่า ที่แรกก็อันอันพวกอันโพสโสดโปรดจีบก่อนนะคะ อ่าดึงดูดดึงดูดทีแรก ก็จะเป็นในลักษณะ สร้างคุณภาพตัวเองนะคะให้มันน่าตื่นเต้น นะคะเหมือน เหมือนคุณจะทำอะไรก็ก็เป็นตัวของตัวเองให้แบบว่ามันน่าเข้าหาแล้วก็มีอะไรที่น่าติดตามอะค่ะคือ สร้างคุณภาพ ให้น่าตื่นเต้นนะคะข้อหนึ่งนะคะข้อที่สอง อย่ารีบอย่ารีบไม่โสดอย่ารีบมีแฟนนะคะให้ตรึกตรองแล้วให้มอง ให้มองแล้วศึกษากันเยอะๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าคนนี้เป็นแฟนคนนี้เป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหนึ่งสร้างคุณภาพสองอย่าเพิ่งรีบโสดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่โสดไม่โสดก็คืออย่าเพิ่งมีแฟนนั่นแหละ สอง ยกระดับความรักของตัวเองอ่ายกระดับความรักของตัวเองก็คือ ก็คือ อืม เราต้องการมาตรฐานความรักแบบไหนอะค่ะคือเราต้องการอ่า ความรักของเราไปในสไตล์ไหนเราชอบให้เขาทำยังไงให้หรือเราจะชอบอ่ามีครอบครัวแบบไหนให้เราวางแผนไว้ในหัวนะคะเหมือนคล้ายๆกับสร้างโปรแกรมว่าฉันจะมีรักแบบไหนอะไรประมาณนั้นมั้ง แล้วก็ เปิดโอกาสให้ตัวเองทำอะไรคนเดียวมั่งหรือไปไหนไปห้างไปช้อปปิ้งหรือไปล้างรถคนเดียวมั่งอะไรเงี้ยไม่ต้องไปเกาะติดอะไรมากมายกับเพศตรงข้ามอะไรเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าเออปล่อยเวลาให้ตัวเองไปคนเดียวมั่ง เหมือนไปช็อปไปอะไรคนเดียว แล้วก็ จงเต็มใจเมื่อเขายกมือให้แล้วร้องขอหมายถึงว่าเอ่อคือเขาสารภาพรักแล้วเราควรรับเขาไว้ผู้ชายคนที่ยกมือและสารภาพรักอ่ะ เราควรรับสิ่งดีๆจากเขาไว้นะคะ แล้วก็ อย่าเกินเลย อย่าเกินเลย ถ้าไม่ใช่แฟน อย่าเกินเลย ถ้าไม่ใช่แฟน อันนี้คิดเอานะคะ จดมา <laughs> แล้วก็ ให้ตัดสินเขา ให้ตัดสินเขาเฉพาะเขาทำกับเรา คือให้ตัดสินเขา ที่นิสัยที่เขาทำกับเรานะคะ ไม่ใช่ คือเขาใช้ชีวิตกับคนอื่นก็ใช้ชีวิตของเขาแล้วมาตีรวมเป็นใช้กับเราไม่ได้ สมมุติข้าว คนอื่นให้กิน แล้วทำไมฉันไม่ได้กิน อันเนี้ย คือเราอย่าไปคิดว่าเขาเป็นคนดี ในสายตาคนอื่น แต่กับเราเขาดันปฏิเสธแล้วไปคิดว่าเขาดี โดยที่เราอ่ะเขาไม่ให้กิน แต่ว่าไปให้ไอ้คนอื่นกิน เขาเรียกว่าให้มีความรู้สึกในลักษณะที่เขาปฏิบัติกับเรานะคะ สมมุติจะชื่นชมเขา เพราะพ่อเขาทำดีกับเรา หรือเขาให้เรา หรือเขาเอื้ออาทรเราเท่านั้นนะคะ คือให้ตัดสินเขา ให้ตัดสินเขาใน อ่า ให้ตัดสินเขาในลักษณะที่เขาปฏิบัติกับเรานะคะ นี่แหละค่ะ และทีนี้ โอ้ย กระเซิงหมดเลย นะคะ ให้ตัดสินเขาในลักษณะที่เขาปฏิบัติกับเรานะคะ อืม อันนี้วิธีดึงดูดเข้ามาแล้วนะคะ แล้วทีนี้ อีกหน้าหนึ่ง <laughs> หาเรื่องคุย อืม แล้วทีนี้ทำยังไงจะดึงเขาไว้แล้วก็มีเสน่ห์นะคะ ทีเนี้ย ให้เขาคลั่งไคล้คุณนะคะ อันนี้วิธีหลังจากดึงมาแล้วทำยังไงจะอยู่ถาวรนะคะ อันนี้ อันนี้เข้าโหมดเสน่ห์แล้วนะคะ แล้วทีนี้เตรียมตัวขึ้นเตียง อ่า เตรียมตัวขึ้นเตียงยังไงคะ เดทแรกแล้วทีเนี้ย เตรียมตัวขึ้นเตียงก็ให้แฉะนั่นแหละค่ะ ให้จิ้มแฉะนะคะ อืม แล้วทีนี้ก็ ทำอะไรให้เขาประหลาดใจอ่ะ อ่า ทำอะไรคะ อืม วันนี้ฉันจะจัดการคุณยังไง แล้วนะทีเนี้ยเรื่องเสน่ห์แล้วนะคะ ทำให้เขาประหลาดใจแล้วก็พร้อมขึ้นเตียง หลังจากดึงมาแล้วนะคะ หลังจากเข้ามาจีบมาอะไรแล้วนะคะ อันนี้คือบล็อกที่สองนะคะ แล้วก็สบตา จูบแบบดูดดื่มนะคะ จูบเขา แล้วก็ ใส่ใจสิ่งที่เขาทำนะคะ ทำให้เขารู้ว่าฉันขาดคุณไม่ได้นะ I want you อะไรประมาณเนี้ย อุ้ยคุณเก่งจังเลย คุณคุณกระเด้วเด้าเก่งจังเลยอะไรเงี้ยก็ยอไปนะคะ ผู้ชายชอบยอค่ะ อุ้ยของคุณแข็งดีจังอะไรเงี้ย แล้วก็ ทำให้เขารู้ว่ามีคุณค่า คือยอเขานั่นแหละค่ะ คือชมเขา นะคะ อันนี้ทั้ง สิบแปดบวกทั้งให้กำลังใจทั้งให้โหมด ให้โหมดความรักนะคะ แล้วก็ พาเขาไปสู่โลกแห่งความสุขอ่า พาเขาไปสู่โลกแห่งความสุข คือ <laughs> เขาชอบอะไรก็พาเขาไปแหละค่ะ เขาอยากอะไรก็ให้เขาอะค่ะ นะคะ เพราะว่า แล้วก็ ผู้ชายนะคะ ชอบการแข่งขันนะคะ การแข่งขันมีชีวิตชีวานะคะ อย่างสมมุติว่าเขากำลังมันอยู่นะคะ สมมุติว่า เออ เป็นข้าวใหม่ปลามัน อันนี้ ซังซ่าอ่านเยอะ รู้เยอะ แล้วก็เสพข่าวเยอะ ไม่ ไม่เสพ เสพ อ่า เสพข้อมูลเยอะ คือไปดูช่องนู้นช่องนี้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาตกผนึกที่ว่า การแข่งขันทำให้ผู้ชายมีชีวิตชีวา คือทำให้เขาหึงมั่งอะค่ะ รู้จัก เออ ให้เขาคิดถึงอะค่ะ ให้เขาโหยหา สมมุติว่า อ่า อาทิตย์หนึ่งมีอยู่เจ็ดวันใช่ไหมคะ สมมุติว่าเขาล่ออยู่ทั้งเจ็ดวันทุกวันน่ะน่ะ เราก็ เราก็สลับรางมั่ง เออ อาทิตย์นี้เราจะ เราจะนึกในใจแล้วเราจะจะไม่ให้เขาวันไหนอะไรประมาณเนี้ย สมมุติว่าวันนี้เขาได้ปืด อีกสองวันฉันจะบล็อกตัวเองนะ ฉันไม่ให้ แล้วก็มาให้วันที่หกที่เจ็ดอะไรเงี้ย คือให้เขาไปทำงานแล้วให้เขาลุ้นนะคะว่า เอ๊ะ วันนี้เมียฉันจะยอมไหมคะ อันนั้น เขาจะยอมให้ผมขึ้นหม้อไหมคะ อะไรเงี้ย เออ ทำให้เขาลุ้นนะคะ แล้วก็มีโลกของตัวเองอะค่ะ แล้วก็มีความสุขกับตัวเองนะคะ นั่นแหละ แล้วก็โทรก็อย่ารับ เร็ว นั่นแหละค่ะ วิธีดึงแล้วนะคะ อันนี้วิธีดึงแล้วนะคะ ดึง ดึง อ่า ให้ ให้ ให้เขาโหยหาเราแล้วนะคะ นั่นแหละ เป็นตัวของตัวเองที่สวยงามนะคะ นี่แหละค่ะ เนี่ย เห็นไหมเนี่ย จดมาเพียบภาพเลย อันนี้คือจดแล้วก็ อ่า จาก inner แบ่งไปด้วยหน่อยนึง หมายถึงว่าตัวเองทำก็มีอยู่ มีอยู่เหมือนกัน แต่ทีนี้ไม่บอกว่าข้อไหนนั่นแหละ แต่ว่าก็ให้รวมๆไปกับ อ่า อ่า ข้อมูลที่จดๆมาจาก อ่า อาจารย์ระดับ อ่า ระดับสายสัมพันธ์นะคะ บวกไปสำหรับสาวๆที่โพสต์โสดโปรดจีบหลายๆทั้งหนุ่มทั้งสาวนะคะ วิธีดึงมาและวิธีสร้างเสน่ห์หลังจากดึงมาแล้วนะคะไม่ใช่ดึงมาแล้วพอมา เข้ามาในในเราแล้วเออทำทำไมเขาไปเร็วอะไรประมาณนี้อย่าให้มีโมเมนต์นั้นนะคะก็คลิปนี้ก็จะบอกทั้งวิธีดึงมาแล้วก็ถ้าฟังไม่ทันก็ม้วนกอกลับมานะคะกลับมาดูนะคะคลิปนี้ ก็จะเป็นเคสแรกก็คือดึงมาสองรักษายังไงและวิธีใส่ใจและดึงดูดนะให้อยู่กับเราตลอดไปนะไอ้กล้วยเนี้ย <laughs> นี่แหละค่ะที่ดีๆมาบอกนะคะไอเดียมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันซ้ำๆมาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ